สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำรถที่ขายดีที่สุดณตอนนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่หาเป็น Toyota Altis อยู่นะคะ พี่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ คันนี้ที่จะมาแนะนำนะคะ เป็น Toyota Altis เครื่อง พันหกร้อย ตัว G โฉมปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้นะคะ สีขาวนะคะ คันนี้เป็นสีขาวใครที่หาสีนี้อยู่นะคะ พี่รีบเข้ามาดูเลย เพราะว่าตอนนี้สีขาวจะมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ รถสวยสีบางเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ รถใช้งานมือเดียวนะคะสำหรับคันนี้สวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะจะมีสเกิร์ตสปอยเลอร์มาด้วยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ในส่วนของแม็กนะคะ จะได้แม็กขอบ สิบหก นะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สี่ เส้นนะคะ เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ กระจกข้างนะคะ ก็พับปรับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในรถนะคะ สำหรับด้านในรถนะคะ เป็นสีทูโทนนะคะ เบาะหนังสีครีมนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยขาดแน่นอนนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจรีบเข้ามาดู อยากให้มาดูรถตัวจริงก่อนนะคะ รับรองพี่ถูกใจแน่นอนนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ไม่มีสึกหรอนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ แอร์เป็นอนาล็อกนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมดเลย ภายในคันนี้นะคะ ก็กว้างอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะคะ กระจกข้างก็ปรับไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อกนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ ภายในกว้างนะคะ เบาะหนังไม่มีรอยแตกเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดนะคะ ภายในกว้าง ใครที่ชอบรถรุ่นนี้นะคะ สิ่งที่โดดเด่นนะคะ ภายในกว้างนะคะ นั่งสบายช่วงล่างแน่นๆนะคะ ใช้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เป็นรถที่ใช้งานทนทานนะคะ แล้วก็สวยด้วย ได้สเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันเลยนะคะ โลโก้รถนะคะทุกอย่างอยู่ครบนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง พันหกร้อย ตัว G นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้พร้อมเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ ออปชั่นก็ครบนะคะ ปกติราคาป้ายแดงขายอยู่ประมาณ แปดแสน เก้าแสน นะคะ รุ่นนี้ พี่ได้ในราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่อง คันนี้นะคะ รถเดิมเครื่องเดิมแน่นอนนะคะ เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี การันตีเลยนะคะ ว่ารถเดิมแน่นอนนะคะ รอยมาร์คสี มาร์คคิวซีนต่างๆที่มาจากโรงงานอยู่ครบนะคะ รอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบ คันหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะอยู่ครบนะคะ ลูกค้าสังเกตได้นะคะ แล้วก็หัวน็อตยังไม่เคยถูกไขเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆแน่นอนนะคะ สติกเกอร์มอกจากโรงงานอยู่ครบนะคะ เราการันตีอยู่แล้วนะคะ รถทุกคัน ลูกค้าสามารถตรวจเช็คประวัติได้หมด แล้วรถคันนี้นะคะ เข้าศูนย์ตามระยะตลอดนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มจริงๆนะคะ ลูกค้า ย้ำราคาอีกทีนะคะ คันนี้ขายอยู่เพียง สามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกรถ หนึ่งพัน บาทจบทุกอย่างนะคะ ใครที่สนใจโทรหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ฝากรถคันนี้ไว้ด้วย ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะ ก่อนที่รถจะติดจองนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอัปเดตรถให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ